สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในร้านบาร์บี้นะคะ นี่พี่ของเราเลย
บอกว่าเมื่อกี้เผลอกดหยุดถ่ายไป
<laughs> จะพูดทำไมล่ะแม่
เขาก็พูดไปดิเขาจะได้รู้ไงอยู่ดีกดหยุด
แล้วก็มาอยู่ในร้านบาร์บี้นะคะ นี่ ถ้าใครรักบาร์บี้ชอบบาร์บี้อุดหนุนร้านนี้ได้นะคะ เต็มเลย นี่มีชุด คาราเต้ใช่ไหมคุณหมอมาอยู่วากาชาแล้วก็ชุด PHINGPHING
ไงเรามีแล้วเรามีชุดนี้เรา
โอ้ยมีทุกชุดแหละพี่อ่อนน่ะ แล้วก็ พวกบาร์บี้นะคะ นี่ตุ๊กตาบาย ก็มีขาตั้งสามสีนะคะ สีที่หนึ่งสีที่สองก็สีน้ำเงินและสีที่สามแล้วก็มีแหวน ก็มี นี่แว่นตาน่ารักน่ารักด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีพวกตุ๊กตาบายพวกชุด แล้วก็บาร์บี้พร้อมกับชุดแต่แพงหน่อยนะคะ แล้วก็บาร์บี้เปล่า ก็อาจจะแพงเพราะว่ามันผมมันสวยมากเลย แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีพวกช้างน้อย <laughs> ไม่ใช่แหละอย่าคิดลึก ก็มีพวกนี้ด้วยนะคะ เป็นที่อะไรต่างๆ นี่พวกอุปกรณ์แต่งผม นี่นะคะ อุปกรณ์แต่งผมของเรา แล้วก็ด้านนี้พวกอุปกรณ์เครื่องประดับ ของนอกกายของเรานะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะอุ้ยมีกระเป๋าตังค์ด้วย
จะไหลลงมาไง
นี่ค่ะ
อะไรสะเทือนหน่อย
มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ก็จะมีเป็นพวกนี้ พวกนี้ พวกนี้เลย มี นี่เหลือรวยนะคะ แล้วก็จะมีของที่ระลึกนะคะ ของตลาดน้ำคลองลัดมะยมนี่ค่ะ ทางบางละมาด แล้วก็แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ
ถูกใจค่อยซื้อ
มีพวกนี้ด้วย เป็นตุ๊กตาแต่ว่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่เลย แล้วก็ขอเลือกของในร้านนี้เราก็ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนึงค่ะ